เกษตรตั้งตัวสวัสดีค่ะ เคยสงสัยกันไหมคะว่าทำไมเรานอนไม่ค่อยหลับ บางทีก็มีผื่นแพ้ขึ้นตามตัว โดยไม่รู้สาเหตุนะคะ หายใจไม่ค่อยโล่ง หรือเป็นภูมิแพ้บ่อยๆ ทั้งๆที่เราก็ดูแลสุขภาพเป็นอย่างดี แถมบ้านช่องห้องหับของเราก็สะอาดเอี่ยมนะคะ แต่ทำไมรู้สึกไม่สดชื่นเอาซะเลย นั่นอาจเป็นเพราะว่าอากาศภายในบ้านของเราไม่ปลอดโปร่ง และอาจมีสารพิษตกค้างอยู่นั่นเองค่ะ ซึ่งสารพิษที่ว่าอาจมาจากสิ่งของที่อยู่รอบๆตัวเรานั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นตู้เสื้อผ้า พรมปูพื้น โซฟา หรือแม้แต่เครื่องใช้ที่เป็นพลาสติกนะคะ ที่จะส่งผลไม่ดีต่อสุขภาพของเรา ฉะนั้นคลิปนี้จะมาชวนทุกๆคนไปลองเลือกต้นไม้ใบเขียวที่มีสรรพคุณช่วยฟอกอากาศมาตกแต่งบ้านกันนะคะ ต้นที่หนึ่งนะคะ นั่นก็คือต้นมะลิค่ะ ด้วยกลิ่นของมะลิที่หอมจะช่วยชโลมจิตใจ ทำให้รู้สึกผ่อนคลาย และยังช่วยลดความเครียด ทำให้เรานอนหลับสบาย ไม่ต้องหลับหลับตื่นตื่นในเวลากลางคืนนะคะ กลิ่นของมะลิจะช่วยให้เรานอนหลับได้อย่างเต็มที่ เพื่อพร้อมตื่นขึ้นมาด้วยความสดชื่นในเช้าวันใหม่นะคะ ส่วนวิธีการปลูกต้นมะลิในห้องนอนก็แสนจะง่ายเลยนะคะ เพียงเรานำต้นมะลิปลูกลงในกระถางที่มีดินร่วนผสมกับปุ๋ยคอกในอัตราส่วนที่เท่ากันนะคะ รดน้ำเช้าเย็น และให้ต้นมะลิโดนแสงแดดบ้างนิดหน่อยในแต่ละวัน เพียงเท่านี้ก็เพียงพอแล้วค่ะ ต้นที่สองก็คือต้นเฟิร์นบอสตัน เฟิร์นบอสตันเป็นต้นไม้อีกหนึ่งชนิดที่คนนิยมปลูกภายในบ้านมาตั้งแต่สมัยยุควิกตอเรีย เพราะมีความสวยงามดูแล้วรู้สึกเย็นสบายตา และยังช่วยลดอุณหภูมิปรับอากาศที่อบอ้าวภายในห้องของเราได้ดีอีกด้วยนะคะ ทำให้อากาศสดชื่นดียิ่งขึ้น แถมยังมีความสามารถช่วยกำจัดสารฟอร์มาลดีไฮด์ที่อยู่ในอากาศ และยังช่วยกรองฝุ่นละอองได้ดีอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้องค์การนาซายังจัดอันดับให้เฟิร์นบอสตันอยู่ในอันดับที่เก้าของต้นไม้ที่ช่วยฟอกอากาศได้ดีเยี่ยมอีกด้วยค่ะ ต้นที่สาม ต้นเยอบีล่า เยอบีล่าถือเป็นดอกไม้อีกหนึ่งชนิดที่มีดอกสีสวยสดใส คนไทยนิยมปลูกกันอย่างยาวนานนะคะ และยังสามารถปลูกไว้ภายในห้องนอนได้ดีอีกด้วยค่ะ เพราะว่าต้นเยอบีร่าจะช่วยฟอกอากาศให้สดชื่น แล้วยังช่วยลดสารพิษที่ทำให้เกิดโรคภูมิแพ้ และโรคหอบหืดได้เป็นอย่างดีอีกด้วยนะคะ แถมยังช่วยทำให้เรานอนหลับสบายมากขึ้นอีกด้วยค่ะ ส่วนการดูแลรักษาต้นเยอบีร่านะคะ ก็แสนง่ายค่ะ เพราะว่าต้นเยอบีร่าคงทนอยู่ได้นาน เพียงเรารดน้ำให้ชุ่มแต่อย่าแฉะนะคะ และก็นำไปตั้งไว้ในที่ร่มที่มีแสงแดดส่องรำไรค่ะ ต้นที่สี่ ต้นเขียวหมื่นปีนะคะ ใครที่ชอบไม้ใบเขียวขอแนะนำต้นนี้เลยล่ะ ไม่เพียงแต่มีสีสวย ฟอร์มสวยแล้วยังปลูกง่าย ปลูกได้ทั้ง indoor และ outdoor เลยนะคะ รวมถึงยังช่วยฟอกอากาศและดูดสารพิษต่างๆ ภายในบ้านได้ดีเยี่ยมด้วยค่ะ ต้นเขียวหมื่นปียังเป็นต้นไม้ที่สามารถปลูกได้แม้จะมีแสงน้อย ทำให้เหมาะสำหรับในการปลูกไว้ในห้อง โดยที่เขาจะช่วยกำจัดสารพิษภายในห้องของเราได้มากน้อยจะขึ้นอยู่กับระยะเวลาที่เราปลูกนะคะ ยิ่งปลูกนานประสิทธิภาพของการกำจัดมลพิษก็จะยิ่งสูงขึ้นค่ะ ต้นที่ห้า กล้วยไม้ กล้วยไม้นอกจากจะเป็นไม้ประดับที่ให้ดอกสวยงามหลากหลายสีสันแล้ว ยังมีความพิเศษกว่าต้นไม้อีกหลายชนิด ตรงที่เป็นต้นไม้ที่ช่วยฟอกอากาศนะคะ โดยกล้วยไม้มีคุณสมบัติในการคายก๊าซออกซิเจนได้ในปริมาณมากในแต่ละวัน และสามารถดูดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในเวลากลางคืนได้ดีอีกด้วยค่ะ โดยเฉพาะกล้วยไม้สกุลหวายสามารถดูดไอระเหยจากสารเคมีจำพวกแอลกอฮอล์ อะซิโทน ฟอร์มาลดีไฮด์ และคลอโรฟอร์ม จากอากาศได้ดีเป็นพิเศษด้วยนะคะ ส่วนวิธีการดูแลรักษากล้วยไม้ ก็ควรตั้งหรือแขวนไว้ในพื้นที่ที่มีแสงแดดส่องรำไรนะคะ และรดน้ำเพียงวันละหนึ่งครั้งก็เพียงพอแล้วค่ะ ต้นที่หก ต้นตีนตุ๊กแกฝรั่ง สำหรับต้นตีนตุ๊กแกฝรั่งนะคะ เป็นไม้เลื้อยที่มีใบแฉกประมาณ สามถึงห้า แฉกค่ะ ซึ่งมีหลากหลายสีสันและหลายสายพันธุ์นะคะ โดยทั่วไปมักจะปลูกไว้นอกอาคาร แต่ความจริงแล้วยังสามารถนำมาปลูกในกระถางเล็กๆ จะห้อยหรือจะตั้งไว้ในห้องนอนก็ได้ค่ะ โดยต้นตีนตุ๊กแกฝรั่งนี่นะคะ คนจะนิยมนำมาปลูกประดับไว้ในบ้าน เพราะว่าจะช่วยฟอกอากาศให้สะอาด ปราศจากสารพิษ แล้วยังสามารถดูดซับสารก่อมะเร็ง และสารเบนซินได้อีกด้วยค่ะ ซึ่งต้นตีนตุ๊กแกฝรั่งนะคะ ยังได้รับการยืนยันจากทีมวิจัยว่า สามารถกำจัดเชื้อราในอากาศได้ถึง เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในเวลาเพียง สิบสอง ชั่วโมงค่ะ ทำให้อากาศบริสุทธิ์ ทำให้เราหายใจได้เต็มปอด เปลี่ยนความหงุดหงิดให้กลายเป็นอารมณ์ดี แถมยังเป็นต้นไม้ที่ดูแลรักษาง่ายมากๆอีกด้วยค่ะ ต้นที่เจ็ด ต้นเบญจมาศ โดยทั่วไปแล้ว เบญจมาศคือไม้ดอกที่มีความต้องการทางเศรษฐกิจมากที่สุด เป็นอันดับสองของโลก รองจากกุหลาบนะคะ และเบญจมาศนอกจากจะให้ดอกที่มีสีสันสวยงาม ตามแต่ละสายพันธุ์แล้ว ยังมีจุดเด่นคือ สามารถช่วยฟอกอากาศที่เป็นมลพิษ อย่างกลิ่นจากสีทาบ้าน กาว พลาสติก และผงซักฟอกนะคะ ให้กลายเป็นอากาศบริสุทธิ์ โดยได้มีงานวิจัยออกมาแล้วว่า ในเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้นเบญจมาศนั้นจะสามารถดูดฝุ่นได้มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ และการดูแลรักษาต้นเบญจมาศก็ง่ายมากๆค่ะ เพียงแค่วางต้นเบญจมาศให้โดนแสงแดด เช่น ริมหน้าต่างนะคะ แล้วหมั่นรดน้ำเป็นประจำ เบญจมาศจะต้องการน้ำมาก เนื่องจากใบของเบญจมาศมีการคายน้ำสูงค่ะ ต้นที่แปด ต้นหนวดปลาหมึก จะนิยมปลูกเป็นแนวสวนของบ้าน มีลักษณะใบสีเขียวสวยงาม แตกออกเป็นแฉกประมาณ แปดถึงสิบห้า ใบนะคะ คล้ายหนวดปลาหมึกค่ะ ใบมันเงาเป็นพุ่ม เลี้ยงดีๆจะออกดอกเป็นช่อสีแดงนะคะ ปลูกง่าย แต่ต้องการน้ำพอสมควรค่ะ ซึ่งชาวต่างชาติจะนิยมเลี้ยงเป็นแบบบอนไซนะคะ และต้นหนวดปลาหมึกยังมีประสิทธิภาพในการดูดสารพิษได้ค่ะ แถมยังฟอกอากาศตามธรรมชาติ และยังช่วยประหยัดการซื้อเครื่องฟอกอากาศกันเลยทีเดียวเลยนะคะ ต้นที่เก้า ต้นไทรย้อยใบแหลมนะคะ เป็นพันไม้ที่มีลักษณะเป็นทรงพุ่มสีเขียวสวยงาม มาพร้อมคุณสมบัติช่วยดูดสารพิษในอากาศที่ถูกปล่อยออกมาจากพรมหรือเฟอร์นิเจอร์ภายในห้อง โดยเฉพาะสารจำพวกฟอร์มาลดีไฮด์ เบนซิน และไตรคลอโรเอทิลีน เป็นต้นนะคะ และใบของต้นไทรย้อยใบแหลม ยังสามารถดักจับฝุ่นละอองขนาดเล็กได้ค่ะ อีกทั้งยังช่วยเติมความชื้นให้กับห้องในอัตราที่เหมาะสมด้วยนะคะ จึงนิยมปลูกกันมากทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศค่ะ เพื่อนำมาประดับได้ทุกจุดของบ้านนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับเก้าต้นไม้ที่ไม่เพียงแต่ว่าให้ความสวยงามนะคะ แต่ยังช่วยทำให้เรามีสุขภาพดีได้อีกด้วยค่ะ และนอกจากการปลูกต้นไม้ช่วยฟอกอากาศก็อย่าลืมดูแลรักษาความสะอาดภายในบ้านของเรากันด้วยนะคะ เปิดหน้าต่างให้อากาศถ่ายเทบ้าง ทิ้งขยะหรือของใช้ที่ไม่ต้องการแล้วบ้าง เพื่อจะได้ไม่ปล่อยสารพิษตกค้างออกมาทำลายปอดของเรานะคะและก่อนจบคลิปนี้ ฝากกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เวลามีคลิปใหม่ๆมาเราจะได้มาชมกันค่ะ สวัสดีค่ะ